แต่คือก็ยังคงต้องปักตะกร้าอยู่ในคืนนี้นะคะฉะนั้นใครที่ติดตามเราอยู่ในตอนนี้
ใช่
เตรียมตัวปักตะกร้า เตรียมตัวกดตะกร้าเราด้วยคืนนี้นะคะ
คืนนี้จะเป็นแข่ง
เออ
best seller นะคะ รอบรองสุดท้ายค่ะ คือคัดสิบคนเหลือห้าคน
ถูกต้อง ห้าคนใช่ใช่แล้วก็คืนนี้สาวๆทุกคนก็ปักตะกร้ากันหมดแต่ว่า
ใช่ ใช่
ใน top สิบเนี่ยเราสามคนอยู่ใน top สิบนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนให้ให้เราได้ไปต่อก็
ค่ะ
อืม
ช่วยกันกดตะกร้าในคืนนี้ด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เราแข่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววันนี้ก็จะฟาดฟันกันใหม่ค่ะ อย่าคิดว่าจะเป็นของเธอตลอดไป
ถูก อุ้ย
เอ
อุ๊ย
อุ้ยถึงแม้ว่า
สร้างดราม่าแล้ว
อ
หนูจะได้มงในรอบขวัญใจสงขลา
เออ
อ่า
แต่
กด ตะกร้า
best seller อันดับหนึ่งตอนนี้ยังคงเป็นของ
พี่กดชเบล
เอ
พี่กดชาเบลและรองหนึ่ง
และรองหนึ่งก็ยัง
อ
ก็ยังเป็นของ
คงเป็นคนเดิม
อ่า
เซมอยู่
รองหนึ่งทุกที่ไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาจจะเป็นมงที่ไหนก็ได้นี
เอ้
เออวันนี้เรางัดไม้เด็ด
่
ย
อะไรกันมาพิเศษไหมแบบที่ไม่เคยใช้มาก่อนอะไรแบบเนี้ย
ในการกดตะกร้าหรือในการแข่งคะพี่
ในการทำอะไรนะคะ
เอาแข่งเอาแข่งอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยเอากดตะกร้าก่อนดิกดตะกร้า
งั้นไหมใน
เอ้ย
ก่อน
ในการกดตะกร้าจริงๆก็คือเราก็เป็นสาย entertain อยู่แล้ว
อ่
อืม
เราก็สามารถที่จะ
า
entertain ให้คนซื้อมีความสุขได้ทั้งร้องเต้นทำอะไรก็ตามก็คือตามใจคนดูได้ค่ะ ขอแค่กดตะกร้าช่วยเราก็พอ
ค่ะ
ส่วนของหนูคือบอสเขาคอมเมนต์รวมๆมาบอกว่าให้ทำอะไรแปลกๆนะคะ หรือว่าลองมีประเด็นค่ะ หนูก็เลยใส่ชุดมาฆ่าน้องหยกเลยค่ะ
อ่า
หนูจะได้ดูมีประเด็น
ถูก
ให้คนเขามาถามต่อว่าแบบอิจฉากันหรือเปล่าคะทำไมเมื่อวานดีใจจังอะไรอย่างงี้
อ่าถูกถูก
เออแต่ความจริงคือไม่ใช่โชว์สปิริตเฉยๆนะคะ
โชว์สปิริตว่าเออถ้าพี่เอมบอกหนูว่า
เออ
พอพี่เป็นรองหนึ่งพี่เลยใส่ชุดเต็มขนาดนี้แต่ถ้าพี่เป็นคนมงพี่ก็จะใส่อะไรก็ได้เพราะคนมงทำอะไรก็ได้มีมงแล้ว
ใช่ก็ใส่อย่างนี้นะคะ ใช่ ไม่แต่เขาจะรู้สึกว่าแบบทำไมวันนี้เชอเอไม่ตั้งใจแต่งตัวแล้ว มันไม่เต็มที่หรือเปล่า หรือว่ามันนอยหรือว่ามันไม่ให้ความสำคัญอะไรแบบนี้
อะไรอย่างนี้ อืมอืม
แล้วเราเลยมีความรู้สึกว่าแฟนๆก็อาจจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าแบบยังผิดหวังอยู่นะคะ เราก็อยากจะให้เขาเห็นว่าเรายังเต็มที่มีลุคมาเสริมให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในส่วนของความรู้สึกของพวกเราอ่ะก็คือรักกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะจริงๆ
แวะมาเต้าข่าว
จริงคือบางทีเราก็เห็นคนไปคอมเมนต์กันในโซเชียลอ่ะ
ใช
แล้วเราก็รู้สึกว่า
่
อะไรวะ
เออ
<laughs> เออเรายังรักกันดีเป็นปกติดีมีบางคนบอกว่า
ใช่ค่ะ
เอมดูไม่อยากดูตอบคำถามส่งส่งดูไม่อยากได้อะไรนู่นนี่คือจริงๆแล้วทุกคนก็ทำเต็มที่ในแบบของตัวเองนะคะ ถ้าวันนั้นพี่เอมได้หนูก็ยินดีหนูได้พี่เอมก็ยินดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ อืม แต่อยากให้ลองตอบคำถามนางงามเองสักรอบค่ะจะรู้ว่าแบบมันยากจริง
ลองดูค่ะลองดู
เสีย
ว่าว่าจะคิดทันเหมือนที่เราคิดกันไหมนะคะ
ๆใช
ลองดู
่
แสดงว่าเราก็เห็นดราม่าตลอดใช่ไหมก็พยายามจะจับจะปั่นให้แบบ
สามคนเนาะคลองเรียวอยู่
คองเลียวคองเลียว
สามคนตลอดไป
อืม ของคานามีเรื่องอะไรช่วงนี้
ดาวเลียว
ของคณะเหรอคะก็จิปาถะก็ยังเป็นเรื่องของการตอบคำถามอยู่
อ่
อืม
ก็ก็ยังเป็นเรื่องของการตอบคำถามเรื่องของการช็อตอะไรเงี้ยก็มีแบบประเด็นเรื่องนี้สำคัญมากคือแบบว่าเหมือนเวลาที่เราตอบคำถามอ่ะเราจะรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะคือข้อข้อบกพร่องของเราเลยอ่ะคือเหมือนเราตอบไปแล้วเราก็มีการแบบโต้แย้งในใจของตัวเองว่าเฮ้ยมันยังเหลือเวลาเราจะพูดอะไรอีกไหมหรือแบบมันไม่จบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
า
อืม
ทำให้หนูรู้สึกว่าการตอบคำถามบนเวทีในครั้งเนี้ยมันผิดพลาดเพราะว่าตัวเราเองที่เรางึกงัก
อืม
ตอนแรกเรามั่นใจแล้วแล้วพอสุดท้ายอ่ะเราจบแต่เราไม่ยอมจบมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีประเด็นคือว่าแบบช็อตนิดนึงแต่ก็คือไม่ได้แบบถึงขนาดร้ายแรงค่ะแค่หนูอยากปิดจบ
อ่า
ให้มันสวยๆแค่นั้นเองพอความตั้งใจมันเยอะมันเลยกลายเป็นว่าก็เลยเป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ
ส่วนของหนูหนูไม่เห็นค่ะ ก็คือหนูเป็นคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มนางงามเลย เป็นคนที่แข่งขันโดยไม่เสพข่าวเลย
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ข่าวเองมันออกในสื่อใหญ่ บางทีเนี่ยเราจะไปเห็นคอมเมนต์อีกทีก็คือในสื่อใหญ่เลย ก็จะรู้ว่าคนที่เขาไม่ได้ดูนางงามจริงๆอ่ะ เขามองวงการนี้ การแข่งขันนี้หรือแม้แต่แต่ละคำถามแต่ละอย่างที่เราทำยังไง อันนี้มันก็มีประเด็นเช่นเรื่องของพรรคการเมืองที่บอกว่าทำไมถึงพูดกับรัฐบาลในเชิงกึ่งโจมตีกึ่งอ่ากึ่งกึ่งโทษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโจมตี
หนูก็คิดว่าเป็นเรื่องที่หนูเคลียร์ไปแล้วในไลฟ์สดของตัวเอง แต่คืออยากบอกว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาในการโจมตี
ใช่ใช่
นะคะ เราก็ไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครเสื่อมเสีย เพียงแต่ว่าตอบคำถามตรงๆว่ามันจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็เป็นใน part ของหนูค่ะ
เอ็มเอ็มมีเหนื่อยบ้างไหมเหนื่อยใจบ้างไหมเราโดนโฟกัส
ค่ะ
โอ้โห
แบบ ทุกเรื่องทุกครั้ง
เอาจริงๆอ่ะไม่เหนื่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่รู้แล้วหนูคิดว่านางงามทุกคนเนี่ยไม่ควรที่จะเสพสื่อแล้วก็ข่าวเยอะเกิน
อืม
อ่ะก็จริงก็
ไป
ก็
จริง
กับอีกอย่างคือถ้าเราไม่ได้มีกระแสจริงๆอะค่ะเราก็จะไม่ได้รับความสนใจ
ใช่
หนูเลยคิดว่าบางทีการโดนโฟกัส การคอยโดนติเตือนในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเครื่องยืนยันว่าจริงๆอะมีคนที่คาดหวังศักยภาพของเราอยู่แล้วเราควรทำให้ดีขึ้นตลอดเวลาค่ะ
เรามองในมุมนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ยังมีคนเห็นเราอยู่ในพื้นที่ของแสง
อืม
แต่เมื่อวานนี้ทุกคนสวยหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าทุกค่นเป็นตัวเอง
ใช
คือเมื่อวานเนี้ยหนูรู้สึกว่า สองพันยี่สิบห้า คือเป็นปีที่รู้สึกว่าทุกคน shine ด้วยเสน่ห์ของตัวเองอะไรเงี้ยบนเวที แล้วก็ส่วนแบบคณะก็ขอชื่นชม แล้วก็ขอ congratulation ทั้งสองคนเนาะ
ขอบคุณครับ
ในฐานะที่แบบเป็นนางงามแล้วก็แบบ เป็นรุ่นรุ่นน้องของพี่เอมแล้วก็อยู่ปีเดียวกันนะคะ หนูเห็นการพัฒนาของพี่เอมในด้านของการ
ค่ะ
performance อะคืออันดับหนึ่ง
อืม
หนูรู้สึกว่าพี่เอมมีความมั่นใจ มีความแบบสดใสแล้วก็เป็นตัวเองมากโดยที่แบบโดยที่แบบทุกคนไม่รู้เลยว่าพี่เอมเป็นคนที่ตั้งใจมากจริงๆ
จริง
กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จจนคนเขารู้สึกได้ว่าพี่เอมทำได้ แล้วก็หนูเชื่อมั่นว่าบนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า พี่เอมจะทำดีกว่านี้มากๆ เพราะว่าหนูเชื่อว่าณวันนี้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสมออะไรเงี้ย ก็เหมือนกันสามคนค่ะพี่หยกเหมือนกันเราเราอาจจะโดนดราม่าเยอะ
จริงเหรอ
แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเราผลักดันตัวเองมาได้มาได้ถึงขนาดนี้
ก็จริง
ตัวคณาตัวพี่หยกกับพี่เอมอะคลองเรียวจริงนะคะสามชื่อเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าขอบ
หาให้เปิด
ขอบคุณนะคะ ทุกคนจริงๆที่ทำให้พวกเราผลักดันในแต่ละวัน คือมันอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้ก้าวกระโดดว่าเราจะ perfect แล้ววันนี้
<laughs> ใช่ใช่
แต่หนูรู้ว่าทุกคนจะเห็นเองว่าวันเราพยายามในทุกๆวันแล้วมันดีกว่าเมื่อวานเสมอ
จริงค่ะ
ค่ะ
และนี่คือจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบเวลาคณาให้สัมภาษณ์มาก
อืม
อืม
อยากให้เอาเสน่ห์ตรงเนี้ยไปพูดบนเวทีบ้าง
อ่า
เพราะเวลาอยู่บนเวทีคณาจะโดนเรื่องช็อตไมค์โดนแบบพี่ๆคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ชื่นชมในตัวน้องอยู่เสมอมา
อืม
มันจะดีขึ้นค่ะ ก็บอกตัวเลยว่าเป็น
ใช่
ใช่ไหม
ก็เมื่อกี้เขาเขาชมเรามาเราก็ชม
คนแบบปรับอืม
เออ
เขาคืนหน่อยอ๋อจริงๆมีเวลาพัฒนาตัวเอง
มันมันยังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามการแข่งขัน แล้วก็เหมือนที่คณะชมหนูหนูก็อยากชมหยกในเรื่องของการตอบคำถาม
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าหนูตามเชียร์น้องเนี่ยปีที่แล้วละ
อืม
โอ้ย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเชเอ็มดูดีใจจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะบอกว่าปีที่แล้วอ่ะหนูเชียร์หยกหนักมากแบบเชียร์หนัก
ว้า
น่ารักมาก
มาก นะคะจะ recap ตลอดพังงาแบบแต่งตัวดีเดินดีอะไรทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่าก็เป็นปีแรกที่น้องมานะคะแล้วน้องก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ success น้องก็กลับมาใหม่
ใช่ใช่
และปีนี้รู้สึกว่าหยกเป็นหนึ่งในคนที่แบบตอบคำถามได้ดีมากๆเลยคนหนึ่งคือพูดจาเป็นธรรมชาตินะคะ มี เนื้อหาสาระครบแล้วที่สำคัญก็คือสามารถทำให้คนรู้สึกว่าเขาพูดจามีเสน่ห์น่าฟังอะไรเงี้ยคือถ้าให้เอมนะยกให้ใครเป็นนางงามสาย
เก่ง
speech คนหนึ่งอ่ะก็อยากจะยกให้หยก
โอ
ว้ายขอบคุณค่ะ
้
แต่คือพี่เอ็มคือ number one ในสาย speech อยู่แล้วหนูไม่สามารถที่จะไปล้มแชมป์พี่เอ็มได้จริงๆแต่ส่วนหนึ่งที่ได้มาจากพี่เอ็ม
ไม่เป็นไรแบ่งๆกัน
แม่แม่
จริงๆหนูอะเป็นคนที่เป็นแฟนนางงามพี่เอ็มมาตั้งแต่เวทีก่อนหน้านี้คือ เอ็ม ยู ที ตั้งแต่ปีที่พี่เอ็มมาประกวดครั้งแรกแล้วพอมารู้ว่าพี่เอ็มลงแกรนด์ปีนั้นหนูก็ติดตามพี่เอ็มเหมือนกันเพราะว่าพี่เอ็มเป็นนางงามสาย speech ในอุดมคติของหนูคือ
อืม
อยากจะมีความรู้แล้วก็พูดเก่งพูดเป็นเหมือนพี่เอ็มอย่างนี้จริง
โอเค หนูว่าเอาเป็นว่าพวกเราสามคนรักและชื่นชมกันม่าก
ๆใช ก็คืออวยกันอยู่นี่แหละเราสัมภาษณ์กันไม่เสร็จ
อวยกัน มันมันไปไหนไม่ถึงไหนแล้วค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่
ใช่ วนกันอยู่สามคน ขอบคุณนะค
ๆขอบคุณนะค
เอ็นดูนะคะ
ะ
ะ
มาละมาละเดี๋ยวมาต่อละตรงนั้น
รอต่อแล้วรอต่อ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้ว